ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านในฐานะสมาชิกรัฐสภา กับขอบคุณท่านประธานครับ3 นาทีผมกราบเรียนท่านประธานว่า รัฐสภาคงไม่ปฏิเสธที่จะรับหลักการร่างพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมฉบับที่พ.ศ.ซึ่งเป็นกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติม โดยเอาสำนัก คณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติไปไว้ในมาตรา 7 ของพรบเดิมคือปี 2545 นะครับเพิ่มเป็นวงเล็บ 16ท่านประธานครับ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเป็นหน่วยราชการ มีฐานะเป็นกรมขึ้นตรงกับท่านนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่รับผิดชอบงานของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติคือคทช.ชุดนี้เป็นคณะกรรมการกำหนดนโยบายครับ เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่รองรับก็จะทำเฉพาะเรื่องนโยบายเท่านั้น ไม่มีผลต่อการปฏิบัติในการแก้ไขปัญหา ทั้งหมดที่เพื่อนสมาชิกพูดมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเลยเป็นเชิงนโยบาย อันนี้เป็นข้อสังเกตอันที่หนึ่งนะครับในการทำกฎหมายการบริหารราชการแผ่นดินของบ้านเมืองเราขณะนี้ เอาหน่วยงานราชการมาเป็น ผู้ดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายถ้าจะเถียงผมว่าเป็นนโยบายที่ออกจากนโยบายที่ผ่านรัฐสภาแล้วแปลงมาเป็นนโยบายเพื่อนำสู่การปฏิบัติผมจะไม่เถียงแต่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคทช.ตามกฎหมายพรบคทช.ปี 2562 สำนักงานนี้ถูกเขียนไว้ในกฎหมายฉบับนั้นครับว่าต้องให้มีภายใน2 ปีหลังจากกฎหมายประกาศใช้ ประกาศเมื่อ 14 เมษายนมีผลบังคับใช้ มิถุนา 62 ภายใน2 ปีจัดตั้งขึ้น หน้าที่และอำนาจของ สำนักงานนี้ก็อนุมานได้ว่าเป็นไปตามมาตรา 10 ครับ 10 เรื่อง และมาตรา 12 คือ ทบทวน เรื่องของนโยบายทุก 5 ปี ทบทวนนโยบายทุก 5 ปี วางแนวร่างเอาไว้ว่าจะมีกองที่รับผิดชอบอยู่ทั้งหมด นะครับ6 กอง 6 กอง ก็เขียนอำนาจหน้าที่ฉบับร่างไว้ผมเองต้องขอบพระคุณนะครับสำนักงานวิชาการของสภาผู้แทนราษฎรเราจัดทำให้ดีมากในรายละเอียดผมไม่มีเวลาลงรายละเอียดเขียนไม่เยอะแต่ว่า3 นาทีเอาว่า มีกอง6 กองแบ่งแยกอำนาจหน้าที่รองรับเชิงนโยบายเอาไว้ แต่ประเด็นที่ผมจะฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีและคณะกรรมการคทช.นะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ หน่วยที่จะรับไปปฏิบัติ ส่วนใหญ่เป็นรูปของคณะกรรมการ ปัญหาที่เกิดขึ้นแนวทางท่านวางไว้อย่างดียิ่งครับ แบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับ1ระดับ2 1AB นะครับ3 4 5 3 4 5 ขึ้นขบวนรถไฟขบวนที่1ที่2นะครับ1 2 ขึ้นขบวนรถไฟที่3 4 มีหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้องระดับเชิงนโยบายระดับใหญ่เนี่ยคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมหาดไทยและเกษตรดูแลเรื่องการจัดเรื่องอาชีพมหาดไทยดูเรื่องจัดที่ดินทส.ดูเรื่องจัดหาที่ดิน ถามว่าขณะนี้จังหวัดน่านผมขอไป 300,000 ครับ ได้มาประมาณ 100,000 คือเป็นพื้นที่3 4 5 ขึ้นขบวนที่1ที่2ไปได้ แต่ท่านประธานที่เคารพฝากท่านรัฐมนตรีครับผมอยากให้ขบวนรถไฟ4ขบวนยุบเหลือ1ขบวนแต่แบ่งเป็นตู้ที่1ตู้ที่2ตู้ที่3ตู้ที่4ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันได้ครับไม่งั้นขบวนที่3ที่4จะถูกทิ้งครับมีมติครม.ออกเมื่อปี61ครับเมื่อวันที่27มิถุนายน61มาดูเรื่องขบวนที่4แต่ขณะนี้ไม่ก้าวหน้าเพราะอะไรครับเพราะหน่วยปฏิบัติที่ท่านเป็นรูปคณะกรรมการมีกฎหมายเฉพาะของแต่ละหน่วยงานมาเป็นอนุกรรมการระดับจังหวัดขับเคลื่อนยากมากครับขับเคลื่อนไม่ได้ จัดหาที่ดินได้แต่จัดที่ดินไม่ได้ จัดเรื่องที่ทำกินก็ไม่ได้ ของอาชีพไม่ได้อันนี้คือปัญหาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่ของสำนักงานนี้ต้องไปปรับครับใน5ปีที่ท่านบอกว่าต้องปรับนี่ต้องปรับได้แล้วไม่ต้องรอถึง5ปีเพราะอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ชุ่มน้ำที่1ที่2นะอย่างผมจังหวัดน่านนี่ครับ 97% นะ 97% ท่านประธานครับไม่มีโอกาสพัฒนากับใครได้งบไปก็ต้องคืนเพราะเป็นพื้นที่ เขตป่าอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมหวังว่าเมื่อสภาอนุมัติให้นะครับไปมีสำนักงานรองรับการจัดการคทช.ต้องมาทำหน้าที่ให้ถึงที่สุดในภาวะการอย่างนี้ผมไม่ว่าไม่พูดถึงนะครับแต่ถ้าเป็นภาวะปกตินะครับฝ่ายนโยบายต้องเป็นผู้กำหนดนโยบายฝ่ายราชการเอานโยบายไปปฏิบัติอย่าล้ำเส้นกัน นั้นรอให้ถือภาวะปกติขอบพระคุณท่านประธานครับและท่านประธานครับผมขออนุญาตครับ ในวาระสองผมขออนุญาตแปลญัตติทุกมาตราเพื่อจะได้พูด7วัน7คืนขอบคุณนะ